จากที่เล่นเลเซอร์เสร็จเราจะไปไหนกันต่ออะไม่มีแผน B แผน C อะไรทั้งสิ้นนะ
วันนี้ประมาณ100กับตุ๊กตาสีชมพู แล้วมันก็ไม่มา
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวสยาม
เรากำลังจะไปเล่นเลเซอร์กันนะคะทุกคน
เย้ ไป
พอตัดลงปุ๊บก็จะเห็นอยู่แค่เนี้ยไม่ได้อย่างเดียว
วันนี้นะคะเราก็ขาดสมาชิกก็คือมินนี่ที่กักตัวอยู่
เทีย
แล้วก็
พี่ฟุ
พี่ฟุก
มือหน่อย
แล้วหลังจากที่เล่นเลเซอร์เสร็จเราจะไปไหนกันต่อ
ไม่รู้
ไม่มีแผน B แผน C อะไรทั้งสิ้น
มีแต่ A เวลาเราเดินเราต้องดูทางนะคะทุกคน เพราะว่าเราอาจจะ เกิดอาการตกหลุมรักได้ ระวังตกหลุมรักนะ คลิปนี้ต้องได้ออกนะ การตกหลุมรักเป็นสิ่งสำคัญ
คำคมฉบับพี่โบ
ตอนนี้นะคะเราก็เกิดการเปลี่ยนแผนแล้วก็แบ่งกลุ่มขึ้นมานิดหน่อยค่ะ
พี่แบมกับพี่เคนนี่กับ AI
ก็คือไปซีไลฟ์แล้ว เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู
Flashback.
เย้
พูดลึกลับอ่ะ
พี่อ่านมืดมากเลยเดินมามองไม่เห็น
End of flashback.
ค่ะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเหลือ6คนถ้วน ซึ่งเราก็ยัง
ไม่รู้
จะไปไหนค่ะ ไม่มีจุดมุ่งหมาย ไปเถอะ ไป
ไปไหนอ่ะ
มันจะโมบานนะส่วนหนังสือจุฬาไหมล่ะอ่านหนังสือ เกมเซ็นเตอร์ไหมไปมาบุญครองไหมล่ะจบ แล้วก็ค่อยไปหาอะไรทำในมาบุญครอง มีดงดงกี่ด้วยมาบุญครองอ่ะ
เอ้ย ได้
ไปได้แค่กลัว
ไม่เป็นไรลูก
ไปเลย
นี่คือเด็กกลัวมาบุญครองนะคะ
มันน่ากลัว ว่าเราจะไปไหนแล้วเดี๋ยวเราจะบอกอีกรอบนะคะ จากที่เราแยกกับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ AI กับเจนนี่นะคะ เรากำลังจะไปที่ C Life กันนะคะ โอเคค่ะก่อนหน้านี้คือเราลืมถ่ายไปนานมากเลยนะคะ ตอนนี้เรามาโซนแบบว่าน้ำจืดนะคะ คนข้างหลังรอมากนะคะ
ทำอะไรอยู่
รอพูดเล่น
อยู่เคนนี่
หมดแล้วเหรอ
เราอยู่ MEK นะคะนี่ เรากำลังไป เกมเซ็นเตอร์ไปเล่นเกมกัน เย้ กองเชียร์
โอ้ยพี่
อันดับไม่สดเฮ้ย ดูขอที่สามก็ได้ น้องที่ขอ
วันนี้มีได้หมดเงินไปเท่าไหร่
วันนี้ประมาณ100กับตุ๊กตาสีชมพู แล้วมันก็ไม่มา
เฮ้ยอันดับไม่สดเฮ้ย
ขึ้นมาแล้วอ่ะอีกนิดเดียวไปด้วยกันนะ
ดูขอที่สามก็ได้ น้องที่ขอ
วันนี้มีได้หมดเงินไปเท่าไหร่
วันนี้ประมาณ100กับตุ๊กตาสีชมพู แล้วมันก็ไม่มา
เฮ้ย
ขึ้นมาแล้วอ่ะอีกนิดเดียวไปด้วยกันนะ
เราเล่นเสร็จแล้วนะคะ
แล้วค่ะ
เหนื่อยมากเลย เรากำลัง เดินไปอ๋อ เรากำลังไปหาอะไรกิน
เหนื่อย
เหนื่อยสนุก
การเติมพลังเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาจากเกมเซ็นเตอร์ คือกิจกรรมสุดท้ายในวันนี้นะคะ เย้เย้ ยู
บอกไปว่าพี่โบดูแลหนูดีมาก
พี่โบดูแลหนูดีมาก
ๆ ไม่ใช่บังคับ แต่เป็นการขู่
พี่โบเท่ากับแม่มิดาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย